เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ขึ้นแท่นว่าที่บ่าวสาวแล้วสำหรับนางร้ายสาวชื่อดัง แก้มบุ๋ม ปรียาดา และนักธุรกิจชื่อดังพีทกันตพร เราจะเห็นโมเมนต์หวานๆของพวกเขาอยู่เรื่อยๆ ตั้งแต่เปิดตัวคบกันจนปัจจุบัน นับได้ว่าเสมอต้นเสมอปลายกันทั้งคู่จริงๆค่ะ ล่าสุดทั้งคู่ได้ไปเที่ยวด้วยกันที่ภูเก็ต มีภาพสวีทให้ได้ชมกันด้วย โดยพี่พีทโพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่นระบุว่า ทำไมคนอื่นเขาถ่ายที่สว่ายน้ำแล้วสวยจัง นี่พยายามคัดแล้วคัดอีก รูปชุดนี้คือสวยที่สุดในทริปนี้แล้วล่ะ พยายามเต็มที่แล้วคราวหน้าเอาใหม่นะ แอท บี วี แอล เอส พี เค แฮชแท็ก แก้มพีซ ทริปนี้จะเห็นว่าความแซ่บของแก้มบุ๋มนั้นหายไปละจ้า เพราะครั้งนี้สาวบุ๋มมาในชุดว่ายน้ำก็จริง แต่เรียบร้อยจนแฟนคลับแห่ทักบอกว่ารอบหน้าขอเซ็กซี่กว่านี้นะ บ้างก็แซวว่านางร้ายเป็นแม่ชีแล้ว